เอาล่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้เรามาอยู่ใน quest ไปยังสถานที่จัดพิธีล่า vision นะครับ โอเคครับก็นี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่ผมได้เจอไรเดนนะครับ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 โอเค มาดูกันนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นยังไงเอ่ยที่ผมเล่นมาถึงนะ ก็นี่เลยครับโทมะโดนจับตัวครับผม แล้วน่าจะโดนแบบว่าเออ เอา vision ด้วยนะครับโดนเอ่อเอา vision ไปฝังไว้ในรูปปั้นนะครับ โอเคครับโอ้โหไรเดนเทพเจ้าแห่งสายฟ้าครับ มาแล้วครับ ดึง vision ไปครับผมโอ้โห ดึง vision แบบดิจิตอล <laughs> โอเคครับ นี่เฮ้ยตัวเอกเอามาวะเรียบร้อยครับคว้า vision ไปครับผมโอ้โหแล้วมองหน้าเทพเจ้าแห่งสายฟ้าแบบตึงๆครับผมไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่เหวอไปแล้วครับเทพเจ้าแห่งสายฟ้า ปุ๊บไม่เป็นไง โอ้โหช่วยโทมะเรียบร้อยครับโดนขัดขวางขับเคลื่อนพลังธาตุได้โดยไม่ใช้ vision โอ้โหมาแล้วครับจังหวะนี้ เธอคือข้อยกเว้นสินะ โอ้โหก็ตึงข้อยกเว้นคือศัตรูความเป็นนิรันดร์เอาแล้วเอาแล้ว มาแล้วครับจังหวะนี้ว่าไงครับเทพเจ้าแห่งสายฟ้าโกรธก็มาดีครับงัดดาบออกมาสู้ครับตัวเอก โอ้โหโคตรตึงดึงดาบออกจากหน้าอก โคตรเอาโห อย่างตึงอะครับน้องๆโหเอาแล้วจังหวะนี้ครับเทพเจ้าได้พิโรธแล้วครับผม โอ้โห ฉันจะฝังเธอไว้ในรูปปั้นเทพเจ้าเอาแล้วครับผมเรียบร้อยครับฟันผ่ามิติไปแล้วโอ้โห มาครับจังหวะนี้ว่าไงครับตัวเอกเรา โอ้โหโคตรตึงคือผมชอบจุดเมื่อกี้มากครับคือมันซูมได้โคตรเท่อะ โอ้โห มาดูกันนะครับว่าผมจะได้สู้กับเทพเจ้าแห่งสายฟ้าเลยหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรมากนะในเอ่อมิติที่โดนเราโดนดึงเข้ามาเนี่ย โอเคครับก็มาดูกันนะครับ เฮ้ยโหลดมาแบบนี้คือได้สู้แน่นอนดูจากทรงละโอ้โหเอาว่าเอาว่าผมมีเทพเจ้าไม้ครับ มาดูกันนะครับระหว่างเทพเจ้าไม้กับเทพเจ้าสายฟ้าสู้กันนะครับ โอ้โห ก็มาดิครับ ก็มาดิครับเทพเจ้าไม้มาแล้วโอ้ เทพเจ้าอายุน้อยห้าร้อยปีสู้กับเทพเจ้าสายฟ้าอายุพันปีโอเคครับผมก็ลืมเหมือนกันนะครับว่าไรเดนตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับโอ้โหโคตรตึงอ่ะเอาง่ายๆแม่งวาไปวามาแม่งผมแทบจะตีไม่โดนแล้วเนี่ย โหก็มาดิครับก็มาดิครับ damage เจ็ดร้อยแต่เจ็ดร้อยรัวๆเอาง่ายๆ <laughs> โคตรเบาโอ้โหโอ้โห warp มาแบบตึงๆครับจังหวะนี้แต่คีย์หน่อยก็ผมน่าจะตีเข้าทีละ สองพัน มั้งนะก็ดูเอา คือ damage ผมโคตรเบาอ่ะดูดิ ตีเลือดเอ่อไรเดนกว่าจะลดตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ pattern ในการตีของไรเดนสักเท่าไหร่นะแล้วก็ตอนนี้ผมก็ขอวิ่งก่อนนะครับอันนี้ท่าอะไรก็ไม่รู้โอ้โห โอ้โห โดนเข้าไปเต็มๆครับจังหวะนี้เลือดลดเป็นน้ำโอ้โห ดูเลือดผมดิเกือบตายโอ้โห แต่ตัวฮิวอย่าตายก็พอถ้าตัวฮิวผมไม่ตายผมคงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าตัวฮิวสำคัญสุดครับในตี้นี้ถ้าตัวฮิวตายปุ๊บผมแบบโอ้โหเรียบร้อยจังหวะนี้นี่โดนคีไป สองพัน กว่าๆป้าบป้าบเปิด ulti ครับจังหวะนี้ว่าไงครับโอ้โห เกือบตายโอ้โหนายด่าผมน่าจะโดนตีอีกทีสองทีนี่น่าจะตายเลยนะโอ้โห โอ้โห มัน pattern อะไรวะเนี่ยใครจะจำได้วะเนี่ย warp ไป warp มา โอ้ โอ้เกือบตายโอ้ดีนะที่ตัวฮิวผมฮิวโหด ดูดิฮิวเขาทีละพันสองโคตรตึง โคตรตึงจังหวะเนี้ยคือตัวฮิวผมจะตายก็พออ่ะก็คือ ถ้าตัวฮิวผมตายผมน่าจะสู้ไม่ไหวนะจังหวะนี้ขอกันเหนียวสักหน่อยแล้วกันก็เอ่อ buff ตัวละครไปสักหน่อยเอ่ออันนี้เป็นอาหารเพิ่มเลือดนะครับแล้วก็มาใช้เอ่อพลังแห่งการ buff นะครับ <laughs> เพื่อในการสู้นะครับแล้วก็อันนี้ผมก็ลืมแบบว่าเตรียมอาหารเพิ่มเลือดมาเยอะๆนะก็ ดูเอานะครับว่าผมจะสู้ไหวไหมโอเคโอ้โหประเด็นคือแบบว่าผมไม่รู้ไงว่ามันจะให้สู้แบบนี้เลยนะครับผมก็เลยไม่ได้เตรียมอาหารเพิ่มเลือดมาไว้เยอะๆนะครับก็ถ้าตัวฮิวผมไม่ตายผมก็น่าจะสู้ไหวอยู่นะแต่ถ้าตายนี่ก็คือโอ้โหซวยละจังหวะนี้ว่าไงครับไปถ่ายรูปไปนี่เข้า สองพัน กว่าๆตึงๆอยู่นะครับก็ ก็คือ damage ผมยังเบาอยู่นะเพราะว่าผมยังไม่ได้ไปหา artifact ให้เอ่อไออากะเอ้ยไม่ใช่นาฮิดะ <laughs> แม่งจำผิดละเอ้ยท่าอะไรวะเนี่ยโอ้โหผมผมไม่รู้ pattern มันจริงๆนะเนี่ย โดนไปเต็มๆครับ แต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็บ้าแล้วครับกด skill ไม่ได้ครับ กด skill ไม่ได้ครับผมเพิ่งสังเกตโอ้โห เอาแล้วครับซวยแล้วจังหวะนี้ แล้วผมจะล้างสถานะนี้ออกไงวะเนี่ยหรือล้างไม่ได้วะ จังหวะนี้ก็โอ้โหเดี๋ยวครั้งหน้านะเดี๋ยวผมจะเก็บ gem ไว้ซื้อเอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ซื้อดิเก็บไว้สุ่มไรเดนแล้วกันนะครับเพราะว่าเออมันเป็นตัวที่โคตรจะน่าสุ่มเลยแล้วก็ skill มันโคตรจะตึงเลยนะครับก็ดูเอานะครับตอนนี้ประเด็นคือไม่ใช่สุ่มไรเดนนะครับแต่ skill กับ ulti ผมกดไม่ได้นะกดได้แค่ตีธรรมดานะครับแต่ผมไม่รู้ผมจะสู้ไงเนี่ยโอ้โหตีธรรมดาผมยิ่งเบานะ เอาแล้วครับอ่ะเอา อะไรวะ อะไรวะเนี่ยคืออะไรอะ เอา โอเคครับก็เมื่อกี้ผมคิดว่าแต่อะไรครับสรุปแล้วมันตัดเข้า cutscene เฉยเลยนะครับก็โอเคสรุปเราแพ้นะครับแล้วก็มันไม่ได้สู้จนไรเดนตายนะครับ ตื่นสิรีบตื่นเร็วเข้าโอเคไพมอนปลุกเรานะครับก็เราก็สลบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โห โอ้โอ้ทำไมเสียงไพมอนมันน่ารักแบบนี้เนี่ยโอ้โหไรเดนจะมาปิดชีพเราแล้วตื่นเร็วดีตัวเอกเว้ยเฮ้ยมึงจะตายแล้วนั่นแหละเฮ้ยมึงจะมานอนตรงนี้ไม่ได้โอเคโทรมาช่วยเรานะครับโอ้โห ช่วยแบบตึงๆครับแล้วก็ปัดตัวเราปิวเฉย โอเคครับก็ เราสรุปแล้วเรารอดใช่ไหมเนี่ย โอเค แล้วก็คือตื่นมาเฉยทำไมเมื่อกี้มึงไม่ตื่นวะเฮียมึงจะตายแล้วนะ เฮียไพมันปลุกไม่ตื่น พอผู้ชายปลุกหน่อยมึงตื่น โอเคครับก็สรุปแล้วเราหนีรอดจากวิกฤตครั้งนี้นะครับท่านโชกุนเจ้าคนเมื่อกี้จับเธอซะด้วยคำสั่งล่าวิชั่นครั้งต่อไปที่พบกัน ฉันจะไม่ฟันแค่ครั้งเดียวแน่เรียบร้อยครับ ตัวเอกเราโดนเทพเจ้าแห่งสายฟ้าเกลียดแล้ว โอเคครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ตัดจบแบบละครไทยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยครับ บ๊ายบายครับผม